ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รายงานผลการพัฒนางานและผลการปฏิบัติงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของรอบปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระหว่างวันที่ 1 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2565 นายสุทธิกิจ จังหาร ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2482 โดยนายแก้ว กันทิยะ ผู้ดำเนินการและดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่ 7 บ้านโละป่าตุ้ม ตำบลดอยลาน อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 199 คน มีคณะครูและบุคลากรประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 14 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวตำแหน่งนักการภารโรง 1 คน รวมบุคลากรทั้งหมด 21 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ราชการเต็มเวลา สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาสถานศึกษาราย 5 ปีของโรงเรียน คณะครูและบุคลากรดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มีการสรุปและรายงานผลการปฏิบัติการให้กับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชนได้รับรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลต่อพัฒนาการด้านผลสัมฤทธิ์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะ เจตคติในเชิงบวกของนักเรียน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีหลักสูตรในระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ปรับให้ทันสมัยเป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีหลักสูตรท้องถิ่น ครูผู้สอนใช้หลักสูตรสถานศึกษาในการจัดการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning โดยใช้การสอนคิดของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเป็นต้นแบบ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ นักเรียนได้รับการจัดกิจกรรมเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีแผนพัฒนาครูในการใช้สื่อและนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารโลปาตุมโมเดล และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ผู้เรียนได้เรียนรู้จากนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา จากการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีปฏิทินการนิเทศภายในสถานศึกษา ครูรับการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้จากผู้บริหารโรงเรียน และผู้บริหารในกลุ่มโรงเรียน ศึกษานิเทศก์ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 สถานศึกษามีการรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อรองรับการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากร ครูมีงานวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งภาคเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สถานศึกษามีคู่มือการบริหารงาน 4 ฝ่าย มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานที่ครอบคลุมด้านงาน 4 ฝ่าย ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ครูและบุคลากรปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ครูและบุคลากรมีคำสั่งมอบหมายหน้าที่ในการดำเนินกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีการรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้โปรแกรม Student Smart System 3S ในการจัดการข้อมูลสารสนเทศระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามบทบาทหน้าที่กำหนดในรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร สถานศึกษามีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา มีนวัตกรรมการบริหารคือโลปตุมโมเดล ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ครูและบุคลากรปฏิบัติงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาใช้นวัตกรรมโลปตุมโมเดล ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ทุกคน นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนรู้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ครูมีแผนการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา สถานศึกษาให้บริการชุมชนด้านวิชาการ สถานที่ และบุคลากร ครูและบุคลากรมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีประสบการณ์ ทักษะ ความรู้ทางวิชาชีพ ทักษะการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีรูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพในรูปแบบของ PLC 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา ลบปัตุมโมเดล ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพจากการจัดการศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการบริหารแบบบูรณาการ พัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning และสร้างวินัยในการจัดการขยะให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 รางวัลและเกียรติบัตรการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากความมุ่งมั่นและการพัฒนาตนเอง ในการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม ส่งผลให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับของชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดังนี้ 1. นางสาวกาญจนา พจน์ราบรื่น ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการงานอาชีพ โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 2. นางสาวสิริกัญญา กันทสอน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระภาษาไทย โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 4. นางสาววัชรินทร์ ชัยศรีสวัสดิ์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 5. นางสาวจัญญพร ขันแก้ว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2565 6. นางสาววัชรินทร์ ชัยศรีสวัสดิ์ รางวัลรองชนะเลิศ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม อำเภอเมืองเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 7. นางสาวสุดาพร ลำคำ ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยม ประเภทบุคลากรทางการศึกษา และได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท 9. นายสุทธิกิจ จังหาร ได้รับรางวัลผู้บริหารดีของแผ่นดิน 10. นายสุทธิกิจ จังหาร ได้รับรางวัลเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น กระทรวงศึกษาธิการ 11. นายสุทธิกิจ จังหาร ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ โอเบก อวอร์ดส์ 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 12. นายสุทธิกิจ จังหาร ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ โอเบก อวอร์ดส์ 2564 ระดับภาคเหนือ 13. โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม ได้รับรางวัลชมเชยสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 15 นางสาวจุฑาทิพย์แก้วกาวี ได้รับรางวัลครูผู้สอนภาษาไทยระดับดีเลิศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปีพุทธศักราช 2564 ร้อยละ 50 ขึ้นไป 16 นางนิตยาชาลส์เวิร์ธ เป็นครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ระดับดี ส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีพุทธศักราช 2564 สูงขึ้น 18 โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับยอดเยี่ยม 19 โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับยอดเยี่ยม 20 เด็กหญิงวิไลพรอางิ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทอง การคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2565 กลุ่มโรงเรียนดอยลาน และ 21 โรงเรียนบ้านโละป่าตุ้ม โรงเรียน IQA Awards ปีการศึกษา 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1